มันมันมันเป็นอันนี้ด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า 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 เอ เรา
ฮะ
เราสวัสดีไผน้อนี่เนาะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสาวจันค่ะ
เจ้าภาพเจ้าภาพ เจ้าภาพ เจ้าภาพ
สาวจันค่ะ
จันจิราสาวจันสาวใต้ในเมืองเบียร์จ้า วันนี้จะพาเราไปที่
จะทานอาหารไทยค่ะ
ที่ที่บาท
Bad Cannstatt
สตัดแล้ว
อาหารไทยคนโคราชค่ะค่ะ
โคราชคักคัก
เดี๋ยว
ลำเพียกลำเพียก
เจ้าของคนโคราชเหรอ
แล้วก็นี่นี่ใครเอ่ย
โค้ชเพนของเรา
โค้ชเป็น
อันนี้สวัสดีถูกต้องยัง
ก้มลงนิดนึงเอ
เขาว่าเราสวัสดีไม่ก้มหน้า
อ ใช่ใช่ไม่ใช่
จะแล้วอื มอันนี้ก็กลมเยอะไป
ใช่อันนี้ก็ก้มมาก
Sehr geehrte Fahrgäste,
อ่ะอ่ะ
วิวสวยหันเลย
ให้ทางนี้เราอ่ะ
Chaos auf der Strecke herrscht ein bisschen Chaos Richtung Stuttgart Hauptbahnhof.
อันนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ รายงานข่าวสาวพอ
Da, von daher verzögert sich unsere Weiterfahrt
พาย
สวัสดี
จาก
hier noch ein
ค่ะ
เอส ลิงเงนเยอรมนี
klein wenig. Wir bitten hierfür um Verständnis.
จ้า อ่ะ ทีนี้เราวัน
ชมวิวกัน
อ่ะชมวิวเราก็จะมีวิว
ชมวิวสวยๆ ข้างทาง
พาไปข้างทางแล้วตอน
ชม
ตอนนี้เรามา
ชมไร่องุ่น
ฉลองวันเกิด
บนรถไฟ
สุขสันต์วันเกิดบนรถไฟมา เราเป็นคนถ่ายเองดีกว่าอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะโอเคเพราะคุณจะได้ถ่ายตรงนี้นะ
ก็เนี่ยถูกแล้ว อืม เขากลัวกลัวเขากลัวกล้องเขาจะอ่ะ
มา เรา อ่ะตอนนี้เราจะ
ไม่ต้องกลัว
เอ่อเอาไม่อ่ะคุณดู
ทำอะไร
ฉลองกันด้วยค่ะ
ฉลองวันนี้
เรื่อง
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับการอ่ายูทูบเบอร์มือใหม่นะไหมนะ
ป้ายแดง
ป้ายแดงป้ายแดงแดงจริงๆ
แดงแดงแดงจริงๆ
สามพัน สามพันชั่วโมง แล้วก็
กับ ช็อต
กับช็อตทำให้
ช็อตเต็มช็อตช็อต
พี่ยูเขาอนุญาตให้
ให้
ยืนยันตัวตนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่ายังไงก็ตามต้องพยายามไปให้ถึงสี่พัน
ต้องรอ
ต้องรอ
ใช่
อ่ะโอเค Happy birthday to you
Day to you
Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to
birthday to
me.
you จันจิรา
to you
สาวจัน
ค่ะ
happy happy นะคะ Alles Gute zum Geburtstag
ขอบคุณ ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
Vielen Dank ขอบคุณค่
จ้า
สุขภาพแข็ง
แข็
ะ
แรงค่ะ
งแรง เฮงเฮงปังปัง
เฮงๆ
ร่ำรวยนะ
ดัง
ด้วย
คะ
ดังทั้งสามคน
ไปด้วยกัน
ไปไปด้วยกันเยอะๆใจ
ชัยโย ชัยโย
อ่าเดิม
เยอะ
ชัย
ใจ
เดิม
โย
เยอะ
กรึบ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 
กรึบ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 
กรึบแล้ว
เรามาชน
เออ
เรามาชน
กรึบกรึบกรึบ
ค่ะเอ่อคอลลาเจนกันค่ะตอนนี้
อ่า อ่าคอลลาเจน
ใช่ เรา
คอลลาเจนเขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วงคลิปเขาหน้าดูเลยเนี่ย
เราชนโคลาเจนกัน
อ่าโอเค
เออเขากลัวเขาไม่สวย
เราต้องเช็คต้องเช็คไม่ได้นะ
อ่า ให้ดูอ่ะ
กลัวเช็คกลัวมันหาย
นะคะ ก็ให้ปังๆนะคุณอีททำคลิปคุณอีทก็ทำคลิปแมวนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
มีคลิป เอ่อ
หนูไม่ได้ยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะวันนี้แต่ให้ให้พี่ก็ถ่ายให้พี่ถ่าย
ถ่ายเลยถ่าย
เพราะว่าหนูยังคิดไม่ออกว่าจะถ่ายแบบไหนดี
ก็ถ่าย
เราต้องเราเราต้อง
ก็ถ่ายนั่นแหละตรงไหนก็ได้มันเป็นปัจจุบัน
เรา เราต้องการไอเดีย
มันปัจจุบัน
อ๋อ หมายถึงวันนี้เหรอ
อ่ะ อะไรนะ
ก็เอามาสิ มาถ่ายให้ก็คือ
เออนั่นเอาให้เออ
นัดเจอเพื่อนสาวในวันเกิด
อืม
แล้วก็พร้อมกับไอ้นี่มาจะถือไอ้นี่ให้โอ้ยพี่ถือเอียงถือสวยป่ะ
อืม ไม่ นี่ก็เจอ
นี่เดี๋ยวเราถ่ายเดี๋ยวเราถ่าย
พี่เอียง
โอ้
พี่เอียง
อ่าอ่าไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไว้ใจหนูนี่ไงเนี่ยหนูถ่ายสวยเดี๋ยวพี่ตอนเอียงนะพี่ไปดูคลิปพี่นะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โค้ชเอ็น
ไม่เป็นไรอ่ะนะเอียงบ้างนะจ้าสวัสดีค่
พี่โอนะคะ นี่เขามา
เดี๋ยวเราลงก่อน
ะ
นี่เขามาร่วมฉลองวันเกิด
สวัสดีค่ะคุณอีท
มีแต่คนสวยๆงามๆค่
จ้า
ขอแสดงความยินด้วย
ะ
ยินดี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 
ยินดีด้วยนะคะพี่พี่อย่ามา มามาแบกหนูสิหนูกำลังทำสวย
ไม่
พอไปมือพี่นะ
พี่จะดูพี่จะดูดูดู
กำลังทะเลาะกัน หนูเห็นพี่พี่เอาตัวหนูมาสิพี่เอาตัวมาหาหนูสิ
พี่จะเอาตัวหนูได้ไง
เอาตัวมาหาหนู
หนู
เอาตัวมาหาหนู
โอ้ย
นี่
หนูโอ้ตายแล้ว
เราอยู่บนรถไฟนะคะเราจะนั่งรถไฟไป
นี่นะคะก็คือมีความ
ทานอาหารนะคะ
วันนี้รู้ก็รู้สึกว่ามีความสุข
ร้านอาหารไทยนะคะ
เป็นความสุขจ้ะ
นะคะ
โหยาก
รู้จัก
โอ้มารถไฟมา
เนี่ย
รถไฟมารถไฟ
ในบรรยากาศดีมาก
รถไฟรถไฟมา
ที่ได้มา
รถไฟรถไฟรถไฟ
เห็นไหมเห็นไหมหนูก็มีรถไฟอยู่พี่
รถไฟ ไม่ไม่ให้เออเอาโอเค
พี่มามาดูดิเนี่ยหนูมี
ไม่เออ
รถไฟแซง
หมด
ไม่ไม่เออให้มันตัวน้อยๆอย่ามันใหญ่โพด
รถไฟค่ะ
นะเห็นไหมเขาไม่ไว้ใจเราอ่ะพอคลิปหายปุ๊บ
ไว้ไว้ไว้ตัว
หนึ่ง
อะไรไม่ไรเราแซวๆกันนะ
นั่นนะพี่มาดูเดี๋ยหนูทำ
แซวกันหน่อยแซวกันหน่อย
เออ
สวยมาก
เอาสวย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 อุ้ยอุ้ยหาหามไปแล้วไปแล้ว
นี่ ชมบ้านชมเมือง
เห็นไหมเห็นไหมอ่ะกลัวจะไม่ไว้อ่ะไปถือเองเลยปะ
บอบอบอเออดีแล้วทำดีแล้ว
เนี่ยเนี่ย อ่ะเพราะว่าพี่จะได้ดูอยู่ตรงนั้นอ่ะหนูก็กำลังเนี่ย ต้องจับตรงนี้มัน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 ลงได้
เออดีเด้อนี่ก็คือกัน
ขอบคุณนะคะ วันนี้ครูอีทนะคะที่เชิญมารับประทาน
อืม
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
อาหาร วันนี้เป็นวัน
เก็บก่อน
วันพิเศษวันสำคัญ
เออวัน
หลาย ๆ เรื่อง
เอออ่ะอะไรวะ
แสดงความยินดีวันเกิดแล้วก็แสดงความยินดีเรื่อง
อืม อืม
เอ่อ super super super
อ่า เออเออ มือใหม่มือใหม่ มือมือใหม่เอี่ยมเลย
super super ยูทูบ คือภายในสี่คนเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
คือครูอีทครูอีทเนี่ยนำร่องเร็วที่สุด
ไปเลย
ไปเร็วที่สุด
ใช่
เดือนเดียวเดือนเดียวสองพันใช่ปะ
ใช่
คือจบเร็วอ่ะ
เดือนเดียวสองพันกว่าชั่วโมง
จบจบก่อนใคร
สอง
แต่ว่า
คือ
สองพันกับสี่สิบหกชั่วโมง
คือเรามีทีมงาน
เขาเออแต่ว่าแต่ว่าที่ที่มันไปเร็วก็คือเขาคลิปมังคือน้องแมว
ใช่เขาทำเขาทำคลิปสอน
น้องแมว
น้ำแมว
ทำปัง
น้องแมวลงตรงนี้ใช่ไหม
โอเค
โอเค
เรา
ลงจะลงแล้วเหรอ
ไปต่อไป
เราลงเราลงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อย่าลืมข้าวลืมของนะนี่นะ
ไป
จ้ะจ้ะ
เตรียมเก็บ
ไปต่อไป
กระโปรงกระเป๋าเอาด้วยอ่ะ
บาทการ
พี่จะลืมหนูนะ
โอ้ยน่าน่ากลัวดิฉันต้องลืมเขาแน่ๆเลยเพราะว่าดิฉันนี่ก็
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราถือให้ก่อนแล้วกัน
เออเออเออดูดู
เพราะว่าต้องอุ้มหนักอยู่นะ
อืมอ่าเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะลงแล้วค่ะเรากำลังจะลง
เราเอาใส่ ถุงเราไหมเรามีถุงนะ
เราจะลงเมืองที่เราจะลงก็คือ
เอาใส่ถุงก็ได้
Bad Cannstatt จ้านี่
จาก
เข้าไปละสองสาวสองสาวเอาไปเอาดิฉันก็จะตามเข้าไปแหละค่ะเออ
แต่ แต่ยังไม่ได้เปิดนะที่จริงแล้วอยากให้เปิดตอนตอนรถไฟ
เออเออไม่ได้เปิดเออ ยังยังไม่มีเวลาจ้าอ่ายังไม่มีเวลา
แต่ค่อยเปิดแล้วกัน
เออนี่คือสองสาววันนี้เราฉลองฉลองยกกำลังสองเลยจ้า
<laughs> ยกกับ
ยะยก
งานเดียว
ยกกำลังสองงานเดียว
ปกติปกติเขาไม่เคยจัดวันเกิด
เออเขาไม่เคยจัดวันเกิดจ้าครูอีทนี่
เคยเลยด้วยความที่เขาขี้เหนียว
เออขี้ไม่ใช่ขี้เหนียวเราคือคือคนไทยเรานะส่วนมากเราก็ไม่ได้จัดนะนะวันเกิดเนาะ
เขาก็ไม่ไม่ได้จัดหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่เรา
เออ
ใช่
ก็จะไปวัด
คนไทย
ทำงานทำการ
ทำงานแล้วก็เราไปวัดกันด้วยตอนนี้อยู่ก็นี่เราวัดใจ
พี่ถือเองใช่ไหม
ไปไปไป มาจ้าไปกันเลยไปไปเลยจ้ะ
ลงรถค่ะลงรถเดินดีๆ
จ้ะ ไปเลยจ้ะไปเลยจ้ะไปไปไม่ต้องห่วงไปโลดไปเลย
ไม่ได้หรอกไม่ห่วงไม่ได้
ห่วงแต่ว่าฉันนี่ต้องจัดการมันเออ ไปไปไป
ของเราก็เมากันอะ
มามา
จะบอกว่าในนั้นอะมันมีไอ้นี่
ฮะ
เอ่อมามาเลยเนี่ยหนักอะนะ
นี่ก็คือที่ที่เราจะลงคือ
สองขวด
ที่ที่เราจะลงก็คือ Bad Cannstatt
อร่อย
มันอยู่ตรงไหน
เลยนึกถึงเออเนี่ย
เราเออ
ถ้ากินอร่อยแล้วบอก
ฮะ
มันหนักอะนะ
อะไรนะ
แล้วจะมีอยู่สามอย่าง
หืม
ไปไปรถ
อะไรนะ หืมลงฝั่งไหนฝั่งขวา ฝั่งขวาใช่ไหม
เนี่ยฝั่งโน้นฝั่งโน้น Entschuldigung,
นี่แหละฝั่งนู้น เละ
ich habe ich habe einen genauso, die mache ich Foto, weiß nicht, geht nichts.
Ähm,
Ich habe nicht da nicht zu Hause.
So.
Was meinen Sie? Handy oder Selfie? Handy, Handy. Ach so.
เออ
So genau, so genau.
อ๋อ
Aber
ซี ซี มัก
wie machst du Fotos? Sie müssen im Internet schauen.
เอาซีวิซีซีดัฟดัฟ เออยายาเอาเอาช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อยอ่ะมีคนมาถามมีคนมาถามว่าอ่ะ อ่ะโอเคโอเค
ว่าใช้ไม้เซลฟี่ยังไง
ฮะ
Ich habe gekauft hier.
อ่ะอ่ะอ่ะโอเค โอเคโอเค พอดีมีคนเอ่อมาถามเกี่ยวกับการถ่ายรูปถ่ายรูปใช่ไหมโอเคนะอีกเอ่อ ยายา
Aber ich weiß nicht, wie geht's so.
ต้องไปที่เอ่อ
อ่ะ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 โอเค
ต้องไปมามาถือเดี๋ยวมือถือของของเราทำสต็อปไว้นะ
มามา มาเดี๋ยวอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะเขาทำ stop เดี๋ยวเขาทำอันนั้นก็ได้ อ่ะโอเค เออเอาก็ได้ประโยชน์ไป
ไปที่บลูทูธก่อน เอ็ม ซี บลูทูธก่อนฮะ
เอออ่ะ
อ่ะ
เออ โอเค <laughs> It's good <laughs> เออ yeah
Ja, ja, ich hab, da ich hab gut. Aber hier, äh, Foto.
ต้องต้องต้องไปที่บลูทูธก่อน
Ja, ja.
เออ
Bluetooth.
ยา
Ah.
มูซีบลูทูธแก้ให้สุดแอป
เออ
คุณ
เออ
คอนแทคเอ่อ
ก็ให้ความรู้กัน
Kommen Sie her?
เออ we are เอ่อ we are come in Thailand aber wir wir wohnen in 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 Germany mehr zehn Jahre ja.
Ja, weil Sie sprechen ja Deutsch.
Ja, Deutsch. Ja, ja, wir können äh, Deutsch sprechen und äh, heute wir gehen zum Bad Cannstatt. Ich wohne in Ulm. Ist Ulm. Sie ist in Esslingen. Ja. Und dann wir gratulieren Sie, äh, mein, meine Freundin äh, Geburtstag. Und dann wir, ge wir gehen zum äh, Thai Restaurant. Thai Restaurant in Bad Cannstatt.
Gibt's ein gutes?
Ja, sehr gut in äh, Orchidee.
Orchidee, muss ich mir merken.
Orchidee, Orchidee in, in Bad Cannstatt. Oh, da, da wir, this is a, uh, wir zum Restaurant, this is Gebur Geburtstag, Geburtstag, Geburtstag. <laughs> Ja.
Ja, ja, auch vielen Dank.
Vielen Dank.
Wo, wo wohnt die? Wir?
Wir wohnen in Windlingen.
Ah, Wendlingen, meine Freundin, Wendlingen. Und Sie?
Auch.
Wendlingen, okay.
Ja. Ja, wir haben eine Freundin, die, die wohnt in
Wendlingen.
Neckarstraße.
<laughs>
Straße, ich wohne auch in der Neckarstraße. Ja.
Unglaublich, ja. <laughs> Sehr schön, sehr schön. Ja, ja, sehr schön, okay. <laughs> Ja, ja. นี่ก็คือที่ Bad Cannstatt แล้วก็เนี่ยอ่าก็ได้มาเจอมาเห็น <laughs> Unglaublich อะฮะ
อ่า
โอเค bye bye schönen Tag. Tschüss, auch ebenso. Tschüss. <laughs> Ciao, ciao. แล้วเราก็ say goodbye กันแล้วนะจากกันทำไมเราไม่ลงไปข้างล่างล่ะคุณอีทเอาจะเดินไปไหน
เราจะไปหาสตอก่อนไหม
ฮะ
เราไปร้านเอเชียก่อนไปเพราะมันยังไม่ถึงเวลาที่เขาเปิดร้านไง
อ๋อได้จ้ะได้จ้ะอ่า
ได้เราต้องไป
จากกันไปนานหลายป
ช้อปปิ้งกันหน่อย
ไปีร้านไปร้านสตอก่อนไปซื้อส
หลายชาติ
ใช่
ตอก่อนใช่ไหม
จากกันไปหลายหลายชาติแต่พอชาตินี้มาเจอกันดู
อืม ด้วยความชุลมุนวุ่นวายด้วยความชุลมุนวุ่นวายเราก็ลงมาจาก
<laughs> คนมันจะเจอกันเด้อ
เราก็ลงมาจากรถไฟจนได้
ใช่ไหม เออเขาก็นะ
อืม
ซื้อมาแล้วยังใช้เขาไม่เปิดบลูทูธไง
ถือว่า <laughs> ตอนนี้เขารู้ยัง
ถามต้องการความช่วยเหลือว่า
ฮะ เออ
ใช้ไอ้เซลฟี่ยังไงเออเขาซื้อเซลฟี่มาแต่ว่าเขาใช้ไม่ได้
เออ เออเห็นไหมเห็นไหมเป็นประโยชน์เลยนะ
ก็
คิดว่าเขาทำได้ไหม
ทำได้เพราะว่าเขารู้แล้วไงว่าเขาจะต้องเปิด
ไม่ก็ต้องไปตรงไหนไง
โอเคโอเค
เขาไม่ได้เปิดบลูทูธไงตอนแรกอ่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่าเนี่ย
ก็เปิดบลูทูธแล้วก็ไปหา
สามสาวสามสาวนี่ก็คือเมือง
หาชื่อ วันนี้ก็
อ่ามาถึงแล้ว Bad Cannstatt เด้อ
วันเกิดก็ได้ทำความดีหนึ่งครั้ง
โอ้โหให้เขาเลยนะนี่ยกให้เขาวันเกิดวันนี้ให้เขาเลยนะเนี่ยเออเดี๋ยวสักอีกสักหน่อยเราก็จะไป
แล้วก็แปลกนะปกติหนูไปไหนหนูจะไม่เอาเซลฟี่ไปนะแต่วันนี้เอาเซลฟี่มาแล้วก็
หืม <laughs>
ได้ได้ช่วยเหลือ
เลย
แล้วแล้วพี่ดิเป็นคนเอาอ๋อใช่ใช่แต่พี่เป็นคนใช้ไงใช่ไหมพี่เป็นคนใช้ไงเขาเห็นพี่ก็ตกใจนึกว่าแต่เขามาว่าเธอมาถ่ายถ่ายรูปฉันอะไรนี่นั่นโน่น
มาวันเกิดเพื่อน
จ้าอ่ะโอเคเราก็ก็จะจะจะลงกันแค่นี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่จ้าสวัสดีจ้าลากันทีมิใช่ลาก่อนเด้อจ้าเด้อ